ใครมารับพี่สาว ใครมาโรงเรียนพี่สาว ใครมารับพี่ ไปกัน
เป้เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมคะลูก
มากินบ้านน้องก็ได้
จับน้องเบาๆลูก
มันมีระเบียงข้างนอก
ช้อนดูเท้าน้อง
แล้วเราจะไปหอแต่ถ้าบ้านไหน
เป่าเปาทำไมแก้มแดงอย่างนั้นนะลูก
ปิ้งข้างนอก
<laughs>